ไป
อ๋อไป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 
ไป
อดปั้นนะเด็ก
ปั่นปั่นปั่น
ลืมกดอมยิ้มนะครับ
อีโพคือ
อะไรไอ้ไอ้เหี้ยทำไมยิงหนึ่งเข้ามือเจ็ดอ่ะ
อีโพตาย
เฮ้ยมันไม่ออกมาเหรอหรือว่ามันไปไหน
โพตาย
มันออกมาช้า
เฮ้ยมิโกะไอ้เหี้ย
โอ้โห
แล้วมันมีตี้ปะเนี่ยอีมิโกะเนี่ย
ไม่รู้มันก็มีหมอมันไม่ใช่เหรอหรือหมอเซนห้าวะ
แล้วกูเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยทำไมมันยึกยักยึกยักเอ้ย
เอาดิเอาดิ
เม้นลุยเลยเหรอ
เข้าบ้านมันเข้าบ้านมันใครใครมีวิ่งมาด้วยกัน
มึงถอยเลยมึงถอยเลยกูแทงเอง
โอ้โหติดบทสองติดไล่พิโกะ
โอ้ยมิโก้อีเวนมิโก้ไล่
อืม
โดนอะไร
เรียบร้อยละจบมาละมิโกะมิโกะ
โดนเอ๋อเหรอ
เออโดนเออมิโกะ
อืม
เฮ้ยจบบ้านเลยจบบ้านเลยเอาเท้าจบบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเด้งหาย
จบจบทำเหี้ยอะไร
มามาดิ
จบบ้านเลย
เออ
กูจะเก็บความรู้สึกอย่า
เออความความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน
มันไม่ลงกันจริงเหรอวะหรือว่ามันยังไม่ออกมาจากบ้าน
โอ้ย
อ๋อ
แม่งสองตัวโอ้ยมิโก้ไล่มิโก้มิโก้ไล่
เบนซ์ล็อก
เออเอาเอา
เบนซ์ เบนซ์ล็อกที
ช่วยกูด้วยเออ
คนคนมา
อี
อะไรวะกูยิงหันทีเดียวตายนะ
เดินเออ
โอโพไซดอนลืมเปิดความดีเฮียกูว่าดีห้าล้านหมดแต่ลืมเปิดความดี โพจ๋าเออนั่นไงลืมเปิดความดี
ไอ้เหี้ยแสงธรรมเบนซ์แสงธรรมโหมึงช้าว่ะความรู้สึกมึงช้าว่ะตอนเนี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่โคตรถึก
โอ้ยเออ
โอ้
โอ้โหเฮีย
มันอยู่นอกระยะไอ้คุยไอ้สัตว์
อีเวน
ยิงไม่เห็นโดนเลยวะไอสัตว์
ที่วันนี้วันอะไรวะทำไมมันไม่ลงวอกันวะเนี่ย
เออไม่ต้องตั้งคำถามหรอก
วัน วันศุกร์ไง
เออ
พี่เดี๋ยววิ่งได้ปะ
มา
อยากแพ้บัวต้องสามเดือน
ที่แม่งวิ่งแหละ
ไอ้
วิ่งขอบโลก
ไอ้โพมันไม่มันไม่ได้เปิดดีสักขั้นเลยปะน่ะ ดีทัน
ไอ้เฮียกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มึงชื่อเบียร์หรือเปล่าเนี่ยอีสัตว์
ไม่ไม่ ตอน
<laughs>
ตอนตอนแรกผมนึกว่า
ไอ้สัตว์มันก็หัวหน้าแกงใบเหี้ย
ไม่
ไอ
เออ
แรกผมนึกว่าไอ้นี่นึกว่าว่ามันอาจจะเปิดแค่หนึ่งจุดสองไง
สัตว์
อ้วก
แต่นี่มันไม่เปิดที่อะไรเลยไง
ก็มันหมดกลางวอลไง
แบบซีโร่อะ
แล้ว
แล้วเออเออ
เออแข็งไปทีเวน
โอ้โหกูแทงแม่นอย่างว่าแบบนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมานี่ดิมึงไม่มีพวกแล้วมึงจะไปไหนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูตาย
มาแล้วมาตัวแล้วเอ้ยอะไร
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวกูตาย
อันนี้อันนี้
เข้าป่าเข้าบ้าน
อ่ะแปดหมื่นไปดิสัตว์
สาไอ้เฮียแต่กูก็ยังฟันมันไม่เข้านะเว้ย
เฮียที
ปานครบมาแค่อ๋อกู
อ๋อ
ธนู
ไม่ข้าง
ธนูโง่น่าจะทำอะไรได้วะเฮียไม่มีพวกนะ
เอาดิ ไอโพฟรีโพฟรีโพฟรีมาก
เออ
อีโอ้โหเอ้ยมองไม่เห็นอีโพอีเป็นแอบหลังกระถาง
อะไรอ่ะทำไมกูยิงแค่เนี้ย
กูไม่มีข้างไม่ต้องมาลบกู
<laughs>
อืม
กูกูกูเหมือน
สอง ตาย
กูเหมือนทำไมยากูมันมีแค่สามแถวไอ้สัตว์
เก๊กยังอ่ะ
มีเกงมีบัฟ
กดยากดกำจัดยัง
มี
เฮีย กูสงสารเพื่อนว่ะเฮียหมอกูแม่งกด
กำจัดไว้ยัน
อืม
ปลาสามยาประดับ
เลือด
เออเอาหมอมกินหน่อย
เลือดสามหมื่น
เออได้ยิน
เหี้ยแม่ง ไม่กูยิงไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนวะ เว้ยเฮียธนู
ตา
ธนูตัวเฮียนี่ต้องลาโลกละแม่งถึงเวลาละ
พวกมึง เล่นตรงไหนกันวะ
หน้าบ้านโอ้โหโดน
โหแสน
เนี่ยภาพภาพมัน
โอ้โหแสนหนึ่งแล้วก็ตาย
ภาพมันเยอะเลย
เอ้ยวันนี้กูแทงแม่นเว้ยเฮียดีใจว่ะ
ดีใจด้วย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 
เฮ้ยเฮียกีมันคนย้ำคิดย้ำทำวะแต่
กูอยากรู้เหมือนกันกูก็อยากถามเหมือนกัน
แม่ถามแม่แทงถามผมเหรอ
เอาดิ
เออว่าทำไมถึงเป็นคนเหี้ยขนาดนี้
ฮะ
เอาดิ
ไอ้ไม่ไปตามกูมา เดี๋ยวกูพาไปเติร์ดสาย
ไปดิไปด้วย เอาเฮียใครท่าวิ่งหมด
เอ้าไอ้เหี้ยจอฟ้าเลยไอ้เหี้ยยันแม่ ทำไมทำไมเป็นสีฟ้าวะ
จอดำมิโกะสองตัวเลยเหรอไอ้สัตว์
อุ้ยมีก็สองตัวเย็ดแม่ง
กูเพิ่งเห็นไอ้เฮีย
ตาย มีก็สองตัว
หมอช้างมาฮิวเหี้ยอะไรฝั่งนี้สัตว์
อ่ะก็ผมอยู่มันมีสามตี้ยากี่อีดอกเหี้ย
อ๋อ โอเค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 
เหี้ยแหกตาก่อนแหกปากนะฮะ
นี่ไงเหี้ย
ให้นะตบเลย
เออ
อ้าวอะไรกูเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไม
ก็มีตัวให้ตีแล้วไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนไล่อีกแล้วอืม
กูจะพาน้าไปตบมึง
โอ้โหโดนไล่ระเบิด เต็มหัวไปหมดสองตัวมิโกะ
เนี่ยมันลงมันลงเจ็ดมันลงมันลง
ไอ้เต้าธนูไอ้เต้าธนู
มันลงเจ็ดตัวเราลงเราลงสิบกว่าตัวเลยเหรอวะ
มา มา
มามามา เข้าบ้านไปดิเข้าบ้านไปดิ
ลืมกดอะไรไปหรือเปล่านะโป
เข้าไปก็ไม่มีใคร
ดูคลิปนี้แล้วเราไปเปิดความดีซะนะ
เฮ้ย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 ปากดีเหรอยากิโซบะเฟสสิน
เออ
เอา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 
สมบัติ
ไม่ใช่ มาต่อให้หรือเปล่ามาต่อให้
หมายชื่อจิต อ๋อต่อให้แต่ว่าหรือว่าจอกูบักวะก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะเพราะว่าดาบ
ไม่นะจอกู
โอ้ยอืม
ก็ยังตีมันไม่เข้าเหมือนกันอะดาบ
กูเห็น
จอกู
มันตีไม่เข้าเลย
จอผมก็เห็นไม่ได้เปิดนะ
ผมเห็น ผมก็เห็นว่าแบบไม่ได้เปิดส้นตีนเลยเลย
เออ
เออ เนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่เห็นว่าเปิด
โอเค
กูไล่แทงมิโกะก่อนไอ้เหี้ยตัวอื่นไว้ก่อน
ไม่มี
แทงไปดิแม่ง
ไม่มีใครเห็นละ
ไตก่อนเลย
ไปแล้วจ้า อ้าวเฮียท่าวิ่งหมด
มาช่วยแล้วคุณพ้นอื้อ
สวย
อื้อ
อ๋อโดนเหี้ยแล้วเนี่ย ขุนพลนี่ฮันกวางยังตีเราบลีกเลยวะเหี้ย
เฮ้ยไอสัตว์
พี่ใหม่ทำ
ทำไมวัน
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด
ไรอ่ะ
ไอ้กูถาม
ทำไม
เรื่องกู
กูถาม
ตี
โอ้
เฉย
บัฟพวก
โหแม่งทีเดียวไอ้สัส
ครับครับวิ่งไปทั้งหมดอ่ะ
ที่
ๆไอ้เหี้ยขนาดมันไม่
สองตัว
เห็นแต่พ็อปทีเดียวไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มันไม่เปิดดีนะมันยิงอ้าวหกหมื่นไปดีโอ้โหกูไม่เล่นต่อด้วยไอ้เหี้ยกูยืมเงี้ยไอ้สัตว์เนี่ย
บาร์บี้โกะมันเฮียเกิน
กูรับได้
อือหือ กูหลบได้
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
กูหลบได้
โอ้ย
น้องกระแจ็คตายไอ้เหี้ย
กูหลบได้หมายความว่า
กูวิ่งล็อกหลบอยู่ ไม่มีวิ่ง
อะไรกูเล่นธนู
เอาเหรองั้นก็ไอ้เหี้ยโง่ใหม่
เออ
อ๋อ
แล้วอยู่ที่ไหนวะน่ะ
วิ่งตีเลยเยียนอยู่
ไอ้สัตว์ ไอ้หมอไอ้หมอสายฮิว
ตายกูว่าตาย ใครเห็นก็ว่าตายกูว่าเลย
โอ้โหอยู่ที่กลางกูเล่นไม่เคยตกต่ำอย่างนี้นะฮันกวางอ่ะ
ใครเห็นก็มาตาย สลบสลบตายหรือเปล่า
ใครเห็นก็ว่าตาย
ที่ฮันกวางเล่นโง่
ไอ้หมอสายฮิวมันเป็นหมอใครวะไอ้เหี้ยมันมา
ฮัน
โอ้โห
ยืนตรงนี้ทำไมวะ
ฮันกวางเล่นง่ายจะตายเหี้ยขนาดขนาดในโด่งยัง
วิ่งสุดขอบโลกโอ้โห เปิดดีด้วยอีเวน
ขนาดในโด่งยังเล่นได้เลยเหี้ยฮันกวางอ่ะไอ้
เปิดดีก่อน
ไม่เคยเล่นฮันกวาง
สัตว์
เข้าแข็ง
ตกต่ำขนาดนี้เลยนะ
เออ
มันกวางเล่นง่ายจะตายเหี้ยโด่งยังเล่นได้เลยเหี้ยแต่มึงเล่นติดลบได้ไงวะเหี้ย
โอ้กูตาย
เออจริงจริง
ใจเย็นดีมันไม่มีคนให้ตี
เหี้ย
ไม่ใช่ละ
เด็กเด็กออสยังอยากเด็กออสยังเล่นได้เลยเหี้ย
น่ะเหรอ
เออ อะ
โอ้สองแสน
ออตรดิตถ์
ออทิสติก ออทิสติก
ตีบ้าตีบอยสองแสน
โอ้โหออทิสติก
อ๋อดิกดิก
ไอสัตว์ออทิสติก
เลือดทบสามทบยังไม่
กูช่วยแล้วน้องโอ้โหไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้เหี้ยยุงยังตายเหรอวะเมื่อกี้
ไม่ใช่กูอย่าพูดถึงกู
โอ้โห
ตัวกูแต่กูไม่ได้เล่น
ไม่ตายอีเวน
ไอ้เหี้ยมันไม่เปิดดีนะกูตีมันไม่โดนนะคิดดู
พี่ใหม่เราไปใส่คุมแล้วตีทำไมอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไปใส่อาวุธดีร้อยห้าสิบกับคุมทำแดงตีมันจะตายให้ไหม
ไม่ น้องแจ็ค พี่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดน้องแจ็คพี่ก็เลยไม่ชินมือ
ต่างจังหวัดคุยอะไรสัตว์ปกติมึงเล่นตัวทำแดงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
ใจเย็นๆในสามใจเย็นไอ้เหี้ยเล่นอยู่
แม่เอ้ย เล่นให้มันสมกับชื่อตัวละครดิสัตว์เล่นเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ใจเย็นๆกูเพิ่งกลับมาเดี๋ยวกูกูผ่านสามวันแกใจเย็น
ไอ้เหี้ยตัวละครเสือเขาเล่นหมาไอ้เหี้ยเอ้ยแบบ
เออ
ไอ้เหี้ยกูโดนรถแดงไอ้สัตว์
มังกร
เล่นเป็นแมวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เออดีน่าน่ารักกุ้งกิ้งดีเหี้ย
เออกูเหรอ หวานนี่ฟาดมันสักหนึ่งดอก เออ
ก็ป่าอยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้โหโดนลุมว่ะ โอ้กูโดนเหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวเที่ยงคืนก็มาลงกันเยอะแล้วกันนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมา
เออเที่ยงคืนจะหายแล้วกันไอ้พวกเซตเนี้ย
เนี่ย ไอ้กูมาถึงทำ
ไม่ใช่ให้กูรับผิดชอบ
กูมาถึงธรรมะไอ้
หมายถึงใครหมายถึงอาธรรม
หมายถึงมึง
ไม่กูหมายถึงกระทำนี่แหละไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้กูรับผิดชอบนะเที่ยงคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย ชนะแล้วคือมึงไปฉลองแล้วว่าเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ก็ธรรมดาปะ
เมื่อกี้เป็นไงสถานการณ์ข้างในนั้น เย็ดแม่คะแนนพันแปดไอ้สัตว์
ตัวพี่ปอมยิงไม่เห็นโทนเหี้ยอะไรเลยวะ
เออฟาดไปอย่างนั้นแหละ
สวยไหมครับ
แม่นยำศูนย์นะเปล่าวะ
โอ้ยยำคิดยำทำมาก
สวยเช่นนี้กดยาไม่เต็ม
ไอ้กี่ไอ้กี่ไปไหนแล้ววะ
มันข้างหมดไอ้เหี้ย
ไม่ได้หมดมึงถูกลบ มันวิ่งผ่านเราอยู่แล้วท็อปไม่ต้องกลัวหรอก
มันมาเลย
อืม
ถ้ามึงจะวิ่งไปตายอีกนะไอ้เหี้ย
ไอ้โพมันยังไม่เปิดดีอีกเหรอ
เห็นคนน้อยมั้งเลยไม่เปิดเนี่ยไม่
ไม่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 เปิดหนึ่งจุดสองหรอ
ไม่เปิดห้าเลย
ไอ้ตลกดีชิบหายเลยอะหรือว่าหรือว่ามันคือความลับวะท็อปหรือว่าเราปิดดีเล่นมั้งไหม
คือภาพหรือบัตรก็ไม่รู้ นั่นดิ
เออแต่มันยิงแต่มันยิงพี่ใหม่ตายนะกูเห็นอะ
เพื่อหลบดี เหี้ยไปมันกดหม้อหรือเปล่า
เออไอ้เหี้ยมีหม้อปะวะ
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ไม่มี
อ่าไม่ได้กดหม้อน้องแจ็ค
เรียบร้อยไอ้หลามหลามเสร็จแล้ว
ไม่มีไม่ได้กด
เอาไอ้เหี้ยก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์
โอ้ไม่กระจายกูด้วย
กดว่าหนึ่งวันไปเมื่อวานอ่ะ
โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็กดดิมันก็มีอยู่
<laughs>
แล้ว
ในตัว
แล้วมึงก็ด่ากูต้องยับเลยนะพวกมึงไอ้เหี้ย
มันมีอยู่ในตัว มันมีอยู่ในตัว
ด่ากูต้องยับเลยพี่พวกเหี้ย
มันมีอยู่ในตัวมันมีอยู่ในตัวไม่หัดดูอ่ะ
โอ้อื้อหือ
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่เนี่ย
ไอ้ที่กินเนี่ยเนี่ยเรา
เวลาเล่น
กูไม่กลับ
สู้ไปกิน
ทำไมไม่ดูอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตาย
เหมือนเราไม่ตั้งใจเล่นน่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงแม่งเพ่มอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยใหม่ควายไอ้เหี้ย
เราอย่าสักแต่จะเล่นดิเราดูด้วยดิยาเยอะอะไรอ่ะตัวละครนั้นน่ะมันมีหรือเปล่าไม่ใช่เราแบบอยากจะเล่นก็เล่นนะเว้ย
เออไอ้เหี้ย
เออก็จริง
เจ้าของเขาไม่ได้ว่างมาเตรียมให้ตลอดเวลานะเว้ย
เออเออไอ้เหี้ยแต่ต้องให้กูซื้อยาให้กด
กูกูยังมากดหม้อตัวต่อยหมวยเองเลย
เออดูดิพี่เบนซ์บอกไปดิพี่กดเองใช่ป่ะหม้ออะ
เปียกู กูไปเองกู
เออ
กูไปเอง
ไอ้เหี้ยแล้วพี่ใหม่ไม่กดเองวะ
โอ้โหเอ้ยกูโดนมิโกะไล่อีกแล้วเออเลยเลย
กูไปเอง
ไม่มีมือหรือไงวะฮะ
กูไปเองกูไปเองเอาแต่
กูซื้อมือมือสองให้ปะ
เออไปเองกู
ไอ้ไอ้แล้วมีคอมือสองป่ะซื้อให้โด่งดิ
โว้ยเฮียนั่นเดี๋ยวกูซื้อคอแต่งให้ไอ้สัตว์
ป่าในบ้าน
ไอ้เหี้ยวับตีไวหมดไอ้สัตว์
เหงาไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชนะอีกไอ้สัตว์เที่ยงเที่ยงเที่ยงคืนเที่ยงคืนมามาสักห้าสิบตัวเลยปะดูไปนอน
วับตีไว หมายหมายถึงธรรมะหรือธรรม
เอาเหี้ย
เอามาดิกูจะไปนอนเนี่ย
โอ้ย
กดบอยังพี่ใหม่
กดไม่ได้
โอ้โห
กดแล้วฮะ
เอ้า
กดไม่ได้กดหม้อไม่ได้แต่ว่าไม่เห็นมีหม้อ
กดบอไม่ได้
เออ
อ๋อติดบาร์บีคิวไง
โอ้ยเยอะ
เอ้า หมายคิวว่าติดหม้อ
น่าจะน่าน่าจะใช่เออน่าจะใช่มั้ง
ใช่ติดบาร์บีคิวเฮียอะไรก็กดไม่ได้บาร์บีคิวอ่ะ
แล้วหมัดตัวตัวเองกูไม่เล่นกูไม่เล่นต่อยหมอย
ออกไปเอาของครับไอ้สัส
โอ้
เออว่ะ
เล่นได้ไงอ่ะดีห้าลายก็ไม่มี
เอากูเปิดทิ้งไว้ไม่ใช่เหรอ
มันหมดแล้ว
ทำไม
อ๋ออือหือ
ไอ้เหี้ยมันกดไม่ได้เว้ยน้องแจ็คไอ้เหี้ย
เปิด เปิดเออมันติดบาร์บีคิวมั้งพี่เบนซ์เปิดไว้กี่ชาติแล้ว
อยู่กลางกันนะ
ไอ้เหี้ยมึงพิมพ์บอกมาดิโพเปิดดีดิ
ก็เพิ่งเปิดไว้
โพเปิดดี
กูเปิดไว้สองอาทิตย์เองไม่ใช่เหรอ
บ้าสองอาทิตย์ก็บ้าแล้ว
โอ้ยโดนตัวยิง
นี่
ถึงว่าไอ้เหี้ยปูนมันไม่ตายเลย
กูคนดี
ไม่ใช่สองอ่ะ
โอ้เปิดดี
กูพิมพ์
พี่หายไปเป็นเดือนแล้วพี่รู้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมันยิงกูแตกเอาแตกเอาเนี่ยไอ้เหี้ยเกมบั๊กปะวะไอ้ตัด
พี่จมหีไปเป็นเดือนแล้ว
เหี้ย แม่ง สรุปมันเปิดอยู่แต่เราไม่เห็นหรือเปล่าวะ
ไม่ก็ไม่เห็นทุกคนไม่ใช่หรอ
เหี้ยมันยิงกูแตกเอาแตกเอาเนี่ยไอ้เหี้ยยัดแม่
เออ
เรื่องมึงโง่ไอ้สัตว์
ตะกี้เอา เฮ้ย กูโดนเหี้ยอะไรตายนักหนาไว้สัตว์
เตะแล้วเตะแล้ว
ยากี่พูดไม่ได้พ่ออยู่ เดี๋ยวพ่อตี
มาได้กินทอง
ไม่หนุกเลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ย เบนเอ้ยกูแก้ไปแล้วนึงอ่ะ ปวดหัว
ไอเสือ ไอเสือจะเลิกติดลบได้ยังไวะไอ้สัตว์
ยี่สิบหก
ฮัลโหลมาแล้วจ้า
เฮ้ยเฮียมันกดหม้อไม่ได้เฮียกูทำไงวะไอ้เฮียกูทำไงวะ ไอ้เฮียแล้วก็ไม่บอกกูไอ้สัส
ไม่ ไม่พี่จะแก้ตัวเที่ยงคืนปะล่ะ
ได้
มีใครใจบุญซิไปบอกโพหน่อยดิเฮียมันลืมเปิดดี
มันบอกแล้วเมื่อกี้นั่นพิมพ์แล้วแปลงพิมพ์บอกแล้ว
พิมพ์บอกมาแล้วว่าโพเปิดดี
เอาเหรอ อ๋อ เอาเหรอ
เนี่ยไอ้กู
เอาเหรอ
โง่มึงยังไล่ทัน
กูมันเหมือนเองไอ้เฮีย
เอาก็เดี๋ยวเที่ยงคืนแก้ตัวปะล่ะจะแก้ตัวหรือเปล่าเที่ยงคืนอ่ะ
เออ เที่ยงคืนแก้ตัวไอ้เฮียเที่ยงคืน
แล้วพี่ก็เอาจริงได้แล้วนะโอเคป่ะเที่ยงคืนอ่ะ
มึงดูยา แคปยาให้มึงดูอ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูหาว่ากูโม้ไอ้สัสไอ้เฮีย
มึงมันโง่
ไอ้เฮียกูแคปยาให้มึงดูไอ้เฮีย
ไม่หัด
ไอ้เหี้ย
ไม่
ดูอะไรเลยก่อนกดยา
กูแทงใครไม่โดนเลยเว้ยไอ้เหี้ยต้นเกมกูยังแทงโดนเอาโดนเอาไอ้เหี้ย
เมื่อถ่ายเห็น
ยังจะยังจะไอ้นี่แสดงความโง่ให้เขาเห็นอีกเหรอยังแคปยาให้ดูอยู่อ่ะ
เออเมื่อถ่ายเห็นความโง่ตัวเองทำไม
เออ
อันนี้ด่า
ไอ้สัตว์เอ้ยเกือบเก็บหมดเมื่อกี้
ที่หลัง
เอาวะ
เรียกชื่อกูนะด่ากูไว้สัตว์ไอ้เฮียไม่รู้ตัวไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยใหม่
เออ
ไม่กดหม้อวะ
เอา
เอากู
ไอ้สัตว์
ไอ้เฮียมันไม่รับเสือแล้ว
แต่ว่าต้องต้องอย่างนี้เหรอพี่ใหม่ต้องเรียกอย่างนี้เหรอครับ
โอ้ยสตินคาคอ
โอ้โหสองแสน
นี่แน่
นี่แน่กูโดนธนูยิงตาย
โง่จัง
นี่แน่
เฮ้ยใหม่มึงยังเตะยังไม่มีมองเตะหนูเฮี้ยตายเลยเหรอวะ
ปุ๊บเออเฮียไอ้เฮียนูโง่ตาย
โอ้โต้มึงก็ช่วยมันเกิน สโต้ไม่งของจริงว่ะ
ไอเอบักเลยมึงอะ
มาดิเสร็จ
อืม
อุ้ยไอ้สัตว์
กินข้าว
เอ้าไอ้เอกมาก็เหรอ
ไม่ได้บ้า
เฮ้ยโพมเปิดแล้วโพมเปิดดีแล้ว
ไอ้โง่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 
อ้าวเฮีย
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ลืมเปิดดีหรือเปล่า
เอ้ยใครมันเหนืออะไรขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวโทษโทษโทษ
เฮียมึงมึงอย่ารอท็อปได้บ้าเฮีย
เออไอ้เหี้ย
ไม่ผมบอกบอกพี่ไม้พี่ไม้เปิดดีได้ป่ะ
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเอาโอ่งราชบุรีฟาดหน้ามึงเลยไอ้แจ๊ค
พี่ไม้ดีพี่หมดอ่ะ
เฮียมึงยกโอ่งได้ก็ไอ้เฮียมึงก็เกินไปได้
<laughs>
ไอ้เฮีย
<laughs> จะเก่งเกินไปละ
มันก็มีมันก็มีใบเล็กอยู่ไม่ใช่เหรอโอ่งราชบุรีอะ
เห็นปะ
เออก็ใช่มึงก็พูดถูกไอ้เฮีย
เออ เออมึงก็พูดถูก
อืม
ตีไม่โดน
ตีโดน
มึงกูตีโดนกูตีไม่ตายไอ้เฮียไงดีวะ
เอาเหรอตีก็ตีไม่ถูกถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ถูกก็ไม่ได้ไงเด้
กูดับฟันลามแบบ
แหวะแหวะ
โอเคกูมาช่วยมึงละไอ้เฮีย
จะฟันลามอ่ะ
เออ
กูไม่แกถึงหมอยแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็นแม่งต้องเต้นหาหมอไอ้สัส
ไม่แดงอ่ะ
กูเพิ่งแทงไอ้โพไปเมื่อกี้เหี้ยเออ
มึงไม่มาเอาหันก่อนนะ
ไม่เห็นเนี่ย
ไม่ไม่มึงมึงจะให้กูตาย
ออฟเดี๋ยวข้าให้เองตุ่ม
อย่าปล่อยให้กูตาย
กูไม่เห็นไอ้เหี้ยหมอหลุดพ่อนาทีสุดท้าย
เจอกูที่แปดได้ที่
ไอ้ควายเอ้ย
ผมว่าได้ดู
แปดได้แบบว่าเฮียเอ้ยสัตว์
คงคอนเซปต์ชิบหาย
ไอ้เหี้ย